สวัสดีค่ะ อาจารย์ดรนายนานะคะ หรือที่พวกเรามักจะเรียกอาจารย์ว่าอาจารย์นุ้ยนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์มีโอกาสได้มากล่าวแสดงความยินดีกับพวกเรานะคะ เนื่องจากว่าพวกเราจะสำเร็จการศึกษากันแล้วเนาะ เมื่อเมื่อพูดถึงพวกเราเนาะ พวกเรานี่จะเป็นนักศึกษารุ่นแรกๆเลยที่อาจารย์จะสอนเนาะ ถ้าจำกันได้อาจารย์ก็เพิ่งเข้ามา สอง ปีนะคะ มาปุ๊บก็ได้สอนพวกเราเลยในชั้นปี สาม และปี สี่ นะคะ ตลอดระยะเวลาที่เราเราเรียนเราเรามีกิจกรรมร่วมกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนร่วมกัน การทำกิจกรรมร่วมกัน หรือว่าการแก้ไขปัญหาร่วมกันนะคะ มันทำให้เกิดความรักและผูกพันนะคะ อาจารย์มีความรักและผูกพันกับพวกเรามากนะคะ ถือว่าเป็นนักศึกษารุ่นแรกๆรุ่นแรกของอาจารย์เลยนะคะ และตอนท้ายนะอาจารย์ยังเห็นพวกเราไปสหกิจศึกษานะคะ อาจารย์ยังพบเจอถึงพัฒนาการของพวกเรานะคะ พวกเราหลังจากไปสหกิจศึกษาแล้วกลับมามีพัฒนาการที่ดีมากนะคะ ไม่ว่าในเรื่องของบุคลิกภาพก็ดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของการพูดการจาก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการปรับตัวความเป็นผู้ใหญ่ก็ดูดีขึ้นนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ อาจารย์ก็มีความภาคภูมิใจกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นของกับพวกเราเนาะ แล้วอาจารย์ก็คาดหวังว่าความเป็นผู้ใหญ่ที่ดีของเราเนี่ยมันจะส่งผลให้พวกเรามีอนาคตที่สดใสนะคะ มีความรับผิดชอบต่อตนเอง แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสังคมที่ดีขึ้นนะคะ สุดท้ายอาจารย์ก็อยากจะอวยพรให้กับพวกเรานะคะ ขอให้พวกเราประสบความสำเร็จกับทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราตั้งใจทำนะคะ และมีความและมีความสุขกับการ ใช้ชีวิตประจำวันของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ